โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว skin Grimace shake นะครับ หรือ Grimace egg นี่แหละเออพอดีผมไปซื้อมาแล้วค่ะเก้าสิบวอนนะครับ โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแล้วก็ท้องนะฮะ ท้องมันก็จะอ้วนๆ <laughs> อ้วนปกติของมันนะครับ อันนี้แขนของมันนะ แล้วก็ขาก็จะเล็ก เออ ขาเล็กนะขาเล็กแต่ทำไมตัวใหญ่จังวะ นี่แขนนะครับ แขนก็ไม่ค่อยเห็นเพราะอ้วนเกินนะ อ้วนจนไม่เห็นแขนตัวเองเลยนะฮะ ถ้าวิ่งก็ประมาณนี้นะ นี่คือข้างหลัง มันก็จะมีขนของมันอยู่นะ ขาแบบมองไม่เห็นอะนี่ขามัน มันหัวมันเป็นยังไงเนี่ยใช่มัน เอ๊ะอ๋อนี่ไง ดูซ้ายบนนะฮะ ที่หัวมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะ รอบๆของ Grimace egg หรือ Grimace shake นะครับ ดูแบบชัดๆนะฮะ โอเค โอเค ผมก็ขออยู่เพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย